ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงพระเนื้อตะกั่วปลอมนะครับ ก็บางคนรู้บางคนก็ไม่รู้ บางคนเข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ ยังไม่รู้ นะครับก็จะมาบอกกล่าวเล่ากันฟัง เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก ถึงประสบการณ์การเข้า ไปประกวดพระนะครับ พระที่ผมถืออยู่นี้เป็นพระเนื้อตะกั่ว นะครับเป็นพระเนื้อตะกั่ว ต้องบอกนิดนึงนะครับว่า พระเนื้อตะกั่ว ปลอมก็คือเป็นพระปางเปิดโลกนะครับ ปลอม ดูง่ายบางคนไม่เข้าใจนึกว่าโอ้ เห็นพระผิวโอ้มีคราบอย่างนี้ผิวระเบิดเนี่ยต้องแท้แน่นอนอ่านะครับนี่คือองค์จะใหญ่ครับพระปางเปิดโลก เนื้อชินตะกั่วหรือว่าเนื้อตะกั่วนะครับ อีกองค์หนึ่งก็ใช่เช่นกัน นะครับลองดู เห็นไหมครับ นะเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดก็ปางเปิดโลกดูคราบที่เขาทำนะครับ อ่านี่สันนิษฐานได้เลยนะครับเนื่องจากผมเคยเป็นช่างมาก่อนเป็น mechanic มาก่อนก็น่าจะเป็นการ อ่าจุ่มหรือว่าจี้เขาเรียกว่าลงน้ำกรด แช่น้ำกรดหรือไม่ก็ ใช้ไฟฟ้านะครับก็คือเป็นการชุบชุบเงินชุบทองนี่แหละครับใส่ลงไปก็ใช้ไฟฟ้าช็อตนะลงไปในน้ำอันนี้ก็ทำได้ประการหนึ่งส่วนการที่เขาจะใช้ไขเนี่ย มาลงมาปกคลุมหรือใช้สีทาไอ้นั่นคือเบสิก ดูได้ง่ายแต่นี่ไขเนี่ย อ่าก็อาจจะมีการใช้ไขทาอีกทีหลังจากที่ชุบแล้ว ชุบแล้วนะครับชุบน้ำกรดแล้วตากแห้งแล้วก็มาทาไข นะส่วนนี้ก็เบสิกพื้นฐานเลย พระยอดธง อันนี้เก๊ดูง่าย แต่สำหรับคนไม่รู้คือไม่รู้ นะครับคนไม่รู้ก็คือไม่รู้อ่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดถึงพระเนื้อตะกั่วปลอมองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระยอดธงเนื้อตะกั่วปลอมนะครับ คราบที่เราเห็นอยู่เนี่ย คราบที่เราเห็นอยู่ค่ะ เหลืองเหลืองคราบตามซอกพวกนี้ นะครับตามซอกที่เราจะเห็นเนี่ยต้องบอกเลยว่า ปลอมไม่ใช่แท้นะครับแล้วถ้าเราจะเห็นที่ตรงศีรษะนะจะมีผิวระเบิดหรือมีแตก พวกนี้ก็คือทำ นะครับทำ คืออย่างที่ผมพูดนะครับว่าสามารถช็อตด้วยไฟฟ้าได้แช่น้ำกรด แช่น้ำกรดได้นะครับก็คือคิดถึงหลักการของแบตเตอรี่นะครับ แผ่นตะกั่ว มีขั้วบวกขั้วลบมีไฟฟ้า นะครับถ้าเราจี้เราใช้ความร้อนไฟฟ้าเนี่ยนะฮะชุบลงไปในน้ำและในน้ำเนี่ยก็มีแท่งบวกลบอยู่นะครับในน้ำกรดมันก็จะเกิดซัลเฟอร์นะครับเกิดซัลเฟอร์เกิดขึ้น ถ้าเกิดซัลเฟอร์เนี่ยก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้ นะ เราจะเห็นคราบเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะย่อและขยายดู ลองใช้แว่นดูจะเห็นไหมอ่ะ ดูนะครับ หลายคนอาจจะเห็น นะครับเนื้อตะกั่วจะแห้งและด้าน ไม่มีไขขึ้นจับนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดู ว่าจะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ ด้านหลังให้ดู ขยายดู นี่เป็นพระปลอมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้นะครับคราบที่ขึ้นเนี่ย ต้องบอกเลยเป็นคราบ ที่เกิด น่าจะเกิดจากน้ำกรดแน่นอน เพราะคราบเนี่ยขึ้นมาปกคลุมคุมทั่วองค์นะครับก็คือเราจะทำให้เนื้อตะกั่วเนี่ยเกิดความด้านจริงๆแล้วพระเนื้อตะกั่วเนี่ยต้องบอกนิดหนึ่งก่อนเลยว่า ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วมากจะเป็นสนิมแดง ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วผสมดีบุกมากจะออกเป็นสีเงินยวง นะครับจะออกเป็นสีเงินยวงสำหรับองค์นี้ต้องบอกเป็นเนื้อถ้าเราเรียกเนื้อชินตะกั่ว นี่ผมยังไม่พูดถึงการปลอมพระซึ่ง ปลอมโดยใช้ตะกั่วเก่ามาทำนะครับเพราะตะกั่วเก่ากับตะกั่วใหม่เนี่ยจะผิดกันทีนี้เดี๋ยวผมจะขยายและให้ดูเปลือกนิดนึงครับ ดูชัดๆนะครับ ว่าคราบที่ปลอมเนี่ยปลอมยังไง จะเป็นแผ่นหนาๆอ่าถ้าใครเห็นเพื่อนเพื่อนเห็นใครเห็นเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ต้องบอกว่าปลอมนะครับหลีกให้ไกลเลยนะครับ หลีกให้ไกลนะครับเป็นแผ่นขึ้นมาเลย อ่าดูกันอีกที เดี๋ยวผมจะขยับกล้องนิดหนึ่ง เพื่อให้เห็นแสงชัดๆอ่า ดูนะครับ ดูคราบ เป็นแผ่นแบบนี้เวลาเราลงกล้องป๊บในเนื้อตะกั่ว จะมีความด้านจะไม่มีเม็ดคล้ายอีสุกอีใสคือเม็ดขาวใสเม็ดขาวขุ่น นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อตะกั่วโดยธรรมชาติเนี่ย ต้องจะมีน้ำยางไม่ว่าจะผ่าน มาสิบปีหรือร้อยปีเป็นพระเก่า ก็จะทำให้เราดูเนื้อหาง่ายก็คือถึงแม้พระจะหมดน้ำยางแล้วแต่เวลาเราลงกล้องไปปั๊บเนี่ยเราจะเห็น ธรรมชาติของคราบไข่อ่อนแก่ ซึ่งจะไม่ใช่เป็น ไข หรือเป็นคราบนะเป็นเปลือกเป็นแหมเป็นเปลือกอย่างเงี้ย หนาๆนี้จะไม่ใช่นะครับจะไม่ใช่ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าถ้าเจอแบบนี้อย่าเช่าเด็ดขาดเลยนะครับนี่คือพระโรงงาน พระโรงงานเราจะไม่พุ่งไม่ต้องพูดถึงพิมพ์พูดถึงเฉพาะเนื้อก่อนนะ เห็นไหมครับจะเป็นแผ่นหนาเลย เดี๋ยวผมจะลองย่อดูนิดนึงอ่ะ ปรับดูนิดนึงนะครับ นี่คือตะกั่วปลอมนะครับ ผิวพรรณจะลักษณะแบบนี้ ส่วนองค์นี้น่าจะนำไป ฝังดินนะครับน่าจะนำไปฝังดินแล้วก็เอามาทาสีนะลงสีลงฝุ่นนะครับ ลงฝุ่นลงสีฝุ่น เพื่อเกาะยึดพระนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดูเลยระหว่างพระแท้ที่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วก็จะมีองค์หนึ่งเป็นพระปิดตาสายใต้ผมไม่ทราบถูกแต่เป็นพระแท้เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึง ว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยจะต่างกัน นะครับลองใครดูให้ดูต่างกัน ลองดูนะ อ่า ลองดูลองดูความเป็นธรรมชาติเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังเพื่อเห็นชัดนะครับ คือองค์นี้เดิมทีผมก็ว่าจะนำมาไลฟ์แต่ไม่ได้ไลฟ์ นะครับ ยังนำมาพูดแต่ยังไม่ได้พูดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู นิดหนึ่งว่าสีจริงๆเนี่ย วันนะเนี่ยจะต่างกันเลย นะครับ ลองดูนะครับลองดูคราบ มองเผินๆนี่เหมือนใช่แต่จริงๆพอลงกล้องนี่จะไม่ใช่นะครับสำหรับพระองค์นี้ถ้าเราลงกล้องลงไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นผิวสีเนี่ยนะครับ ผิวสีตาม หลังพระตรงนี้นะจะเป็นเม็ดนะครับขึ้นเป็นเม็ดคล้ายๆเป็นเม็ดผดเม็ดผื่น เป็นขุ่นเป็นขาวเป็นใสนะครับสำหรับองค์นี้เวลาเราลงไปปั๊บเนี่ยนะพื้นผิวที่เปิดอยู่เนี่ยครับ จะเป็นเนื้อตะกั่วด้านๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่ว ตะกั่ว ของปลอมที่ทำขึ้นมา ก็คือจะไม่มีคราบจะไม่มีน้ำยาง นะครับจะหมดความเรียกว่าหมดน้ำยางมีแต่ความแห้งความด้าน คือจะด้านๆเหมือนตะกั่วเป็นเนื้อตะกั่วเลยตะกั่วที่ เอ่อเราเห็นเห็นทั่วไปก็คือใช้ตกปลาอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเลยส่วนคราบเนี่ยผิดธรรมชาตินะฮะ คือถ้าพระธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวดูองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดู จะลองขยายเพื่อนๆดูว่า ธรรมชาติของไข่เนี่ยเป็นยังไง ลองดูนะครับเดี๋ยวลดการสะท้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวนะปรับหาโฟกัสก่อนครับ เนื่องจากพอพระอยู่ในกรอบนี่ จะดูยากแต่เดี๋ยวผมจะมี คลิปลงไว้ท่อนหน้านะครับเป็นรูปที่ถ่ายก่อนนำไปหุ้มนะครับ เราจะเห็นการผุดนะครับ การผุดของเนื้อเนื้อพระที่ต่างกัน ดูยากมากครับดูยากมากลองจะขยายดู ใกล้เคียงแล้วยัง โอเค ก็ คงได้แค่นี้เดี๋ยวผมจะดู นิดนึง คือสำหรับองค์นี้นะครับต้องบอกเป็นพระ ปิดตาเนื้อตะกั่วผมไม่ทราบกุแต่เป็นพระแท้แน่นอนเพราะว่าคราบที่กินอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นคราบไข่ที่ขึ้นมาปกคลุมเนี่ยซ้อนเนี่ยครับซ้อนกันเนี่ยนะที่ผมขยายให้ดูเนี่ย คือมันเป็นอายุ ของเขานะครับที่เกิดขึ้นมาก็จะเป็น ขาว ขาวใสขาวขุ่น นะ ขาวเทาแล้วก็มาเป็นเหลืองแล้วเป็นส้ม นะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพลิกให้ดูนะครับ ในขณะที่ผมพลิกดูเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตดู นิดหนึ่งว่า เนื้อเนี่ยเนื้อพระเนี่ย นะครับ เนื้อพระที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่เป็นขาวเป็นจุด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 ตามแผ่นหลังขาวๆเนี่ยถ้าเราลงลงลงกล้องไปนะครับ เราจะเห็นเป็นตุ่ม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  คล้ายๆตุ่มผดตุ่มผื่นนะครับจะเป็นขาวขุ่นขาวใส นะอ่าแล้วก็ขาวเหลือง ส่วนมาดูด้านหน้าอ่ะด้านหน้านี่ เราจะเห็นชัดเลยนะครับ เราจะเห็นชัดเลยว่าการขึ้นปกคลุมเนี่ย ที่มือเนี่ยนะครับ ถ้าเราลงกล้องไปดีๆแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเม็ด นะฮะเป็นเม็ด ขาวเม็ดขุ่นเม็ดใสนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยความฉ่ำหรือว่าความ ความฉ่ำของเนื้อเนี่ยถึงแม้จะแห้งแล้วก็จริง นะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นพระธรรมชาตินะครับ ก็เลยจะทำให้เห็นความความชุ่มความฉ่ำของผิวเนื้อนะครับ ก็เกิดจากน้ำยางน้ำยางที่ขึ้นมาปกคลุมนะครับไม่ได้แห้งด้านเหมือนพระเก๊นะครับส่วนใต้ฐานที่ ผมกำลังเอียงให้ดูอยู่ตรงนี้ เนี่ยเกิดจากการกินนะครับ เกิดจากการกินนะครับเกิดจากการกิน เนี่ยตรงนี้นะครับเกิดจากการกินของสนิมนะครับ เกิดจากการกินของสนิมเพราะว่าพระองค์นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยู่ในกรอบกรอบแตกแล้วก็โดนความชื้นโดนน้ำก็เกิดจากการกินทำให้ฐานด้านล่างเนี่ยนะ หายไปก็เกิดจากการกินผมได้ใช้มือขัดมือลูบนะ ก็ส่วนด้านหลังเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ได้ออกไปแต่บางส่วนก็ไม่ออกแต่เราจะเห็น ความเป็นความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระนะครับสำหรับที่เป็นพระปลอม เราเห็นนะเราจะเจอแต่ความด้าน จุดที่ผมชี้อยู่เนี่ยเจอแต่ความด้าน ส่วนไขที่ปกคลุมเนี่ยนะเกิด เป็นรอยแห้งเป็นรอยแตก เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือน พื้นดินที่เป็นรอยแห้งรอยแตกครับ นะถ้าเราเกิดเราไป ตามนาตามตามเขาเรียกตาม ตามนาที่เขาทำนากันนะเราจะเห็นว่าเนี่ยเป็นรอยดินแตกรอยแห้งเนี่ย นะครับ ดินหลังจากจากที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยคุณสังเกตได้ดีนะครับถ้าเจอพระแบบนี้ปลอมนะครับไม่ต้องเช่ากัน อีกองค์หนึ่ง ที่ผมใช้ดู ก็คือองค์นี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยไลฟ์ไปแล้ว เคยทำคลิปมาแล้วนะ ดูนะครับ ผสมตะกั่วเยอะก็จะออกสนิมแดงเยอะ พระองค์ไหนถ้าเป็นเนื้อตะกั่วผสม นะครับ เขาเรียกว่า ผสมตะกั่วมากก็จะออก สนิมออกไปทางน้ำตาลหรือแดงเขาเรียกว่า สนิมแดงนะครับถ้าองค์ไหนที่ผสม ดีบุกมากก็จะออกสีเงินยวง นะครับ นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าพอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษ ไว้ณที่นี้ด้วย หากคิดว่าพอจะมีประโยชน์ก็ติดตามกันหากคิดว่าไร้สาระก็ให้ข้ามไปนะครับขอบคุณครับ